ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยครูรุ่งนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะครูรุ่งจะพานักเรียนไปเรียนวรรณคดีไทย เรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ แต่วันนี้นะคะครูรุ่งจะให้นักเรียนไปเรียนรู้และรู้จักกับตัวละครในเรื่องว่ามีใครกันบ้างนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวแรกกันก่อนนะคะ พระราม พระนารายณ์อวตารแบ่งภาคลงมา ถึงกำเนิดเป็นพระราชโอรสของท้าวทศรถกับนางเกาสุริยา แห่งกรุงอยุธยา เพื่อจะปราบปรามทศกัณฐ์ พระรามมีพระอนุชาต่างพระมารดาสามพระองค์ คือ พระพศ พระลักษณ์ และพระสัตรุด พระมเหสีของพระรามคือ นางสีดา พระรามมีกายสีเขียว สามารถปรากฏร่างเป็นพระนารายณ์ มีสี่กรได้ อาวุธประจำพระองค์คือ ศรซึ่งเป็นอาวุธวิเศษ ที่ได้ประทานมาจากพระอิศวรค่ะ ตัวละครต่อไปนะคะ มีชื่อว่าทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์นะคะ เป็นยักษ์นวลทกกับชาติมาเกิด เพื่อรบกับพระนารายณ์ ซึ่งอวตารมาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา ทศกัณฐ์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงลงกา ร่างกายเป็นยักษ์ มีสิบหน้า ยี่สิบมือ มีสีกายเป็นสีเขียว ไม่มีใครฆ่าให้ตายได้ เพราะถอดดวงใจใส่กล่องฝากไว้กับพระฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์ ทศกัณฐ์มีนิสัยเจ้าชู้ มีชายาและนางสนมมากมาย แต่ถึงกระนั้น เมื่อรู้ว่านางสีดาเป็นหญิงที่มีความงดงามมาก แม้นางจะมีพระสวามีอยู่แล้ว ก็ยังลักพาตัวไป จึงเป็นสาเหตุให้ต้องทำศึกกับพระราม จนญาติมิตรล้มตายไปเป็นจำนวนมาก และในที่สุดตนเองก็ถูกพระรามฆ่าตาย และตัวละครต่อมานะคะ คือหนุมาน เป็นลิงเผือก กายสีขาว มีเขี้ยวแก้วอยู่กลางเพดานปาก มีกุณฑลขนเพชร สามารถแผงฤทธิ์ให้มีสี่หน้า แปดมือ และหาเป็นดาวเป็นเดือนได้ ใช้ตีเพชรนะคะ เป็นอาวุธประจำตัว มีความเก่งกล้ามาก สามารถแปลงกายหายตัวได้ แม้ถูกอาวุธของศัตรูจนตาย เมื่อมีลมพัดมาก็จะฟื้นคืนได้อีกครั้งนะคะ เมื่อนางสวาหะมารดาสาปให้ไปยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลม พระอิศวรจึงมีคำบัญชา ให้พระพายนำเทพอาวุธของพระองค์ไปซัดเข้าปากของนาง นางจึงตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นลิงเผือก เหาะออกมาจากปากได้ชื่อว่าหนุมาน หนุมานจึงถือว่าพระพายเป็นพ่อของตน หนุมานได้ถวายตัวเป็นทหารของพระราม และช่วยทำการรบจนสิ้นสงครามมาทำความรู้จักกับนางสุพรรณมัจฉากันบ้างนะคะ เป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางปา รูปร่างท่อนบนนะคะ ของนางจึงเป็นมนุษย์ ส่วนท่อนล่างเป็นปลา เมื่อพระรามสั่งหนุมานให้พาบริวารลิง ขนหินมาถมมหาสมุทรนะคะ เพื่อทำถนนข้ามไปกรุงลงกา ทศกัณฐ์ก็สั่งให้นางสุพรรณมัจฉากับพวกปลาทั้งหลาย ช่วยกันขนหินไปทิ้ง หนุมานมีความสงสัย ดำน้ำลงไปดูจึงพบนางสุพรรณมัจฉา ทั้งสองมีความรักต่อกัน นางจึงยอมเป็นภรรยาของหนุมาน ต่อมานางสุพรรณมัจฉาตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายชื่อว่ามัจฉานุค่ะ มัจฉานุเป็นบุตรของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา จึงมีร่างกายเป็นลิงเผือกเช่นเดียวกับหนุมาน แต่มีหางเป็นปลา เมื่อนางสุพรรณมัจฉาคลอดมัจฉานุออกมาแล้ว ก็กลัวทศกัณฐ์จะรู้ จึงนำมัจฉานุไปทิ้งที่ชายหาด ไมยราพซึ่งเป็นญาติกับทศกัณฐ์มาพบเข้ามีความสงสาร ได้นำไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ต่อมาไมยราพลักพาตัวพระรามมาไว้ที่เมืองบาดาล หนุมานติดตามมาช่วย ได้พบกับ มัจฉานุจึงต่อสู้กันแต่ไม่สามารถเอาชนะกันได้ จนกระทั่งได้รู้ว่าเป็นพ่อลูกกัน ตัวละครต่อมาไมยราพเป็นยักษ์มีกายสีม่วงอ่อน เป็นญาติของทศกัณฐ์ปกครองเมืองบาดาลอยู่ มีอาวุธคือก้องยาสะกดใช้สำหรับเป่าเพื่อสะกดให้กองทัพของข้าศึกหลับไหล ไมยราพถอดดวงใจใส่ตัวแมลงภู่ซ่อนไว้ บนยอดเขาตีกูด จึงไม่มีใครฆ่าให้ตายได้ วันหนึ่ง ไมยราพไปพบกับมัจฉานุ ซึ่งนางสุพรรณมัจฉามาคลอดทิ้งไว้ที่หาดทราย จึงเก็บไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ต่อมาไมยราพช่วยทศกัณฐ์ทำสงคราม โดยเป่าก้องยาสะกดกองทัพของพระราม แล้วจับพระรามไปขังไว้ที่เมืองบาดาล หนุมานตามไปช่วยพระราม และฆ่าไมยราพตาย โดยจับตัวแมลงภู่มาขยี้
ค่ะนักเรียนนักเรียนก็ได้ศึกษาไปแล้วนะคะสำหรับวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพว่ามีตัวละครใดบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราม พระลักษณ์นะคะหนุมาน มัจฉานุ ไมยราพ นางสุพรรณมัจฉา และตัวละครอื่นๆนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณลุงขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้าในบทเรียนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพซึ่งเป็นศึกสายเลือด ว่าจะมีท้องเรื่องวิธีการดำเนินเรื่องเป็นอย่างไร และจะให้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ